เริ่มถ่ายแล้วค่ะ
จบไปแล้วนะครับกับ วี ที อาร์ สนุกๆของเรานะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากรู้แล้วว่าสาวๆสองคนแสนสวยนี้คือใครกันนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับทั้งสองท่านกันเลยดีกว่านะครับอ่าสวัสดีครับพี่นุ๊กพี่เฟิร์น
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เฟิร์นกับพี่นุ๊กนะครับแนะนำตัวก่อนเลยว่าโอเคชื่ออะไรนะครับทำอะไรอยู่หรือว่าประวัติความเป็นมานิดนึงครับพี่
ค่ะ ก็แนะนำตัวนะคะ ชื่อเฟิร์นนะคะ นิสาเลี้ยงรักษาเฟิร์นเองก็จบการศึกษามานานมากแล้วนะคะ
ครับ
จบ ไอ ที นะคะ จากพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ ปัจจุบันก็ยังทำงานประจำอยู่นะคะ ด้าน ไอ ที นะคะ ตำแหน่ง Product Manager ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
อ่าโอเคแล้วพี่นุ๊กล่ะครับ
ค่ะก็ชื่อนุกนะคะสิริพักษ์อารีประเสริฐกิจนะคะเรียนจบมาก็สักพักใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ <laughs> จากมหาวิทยาลัยบูรพานะคะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะเอกภาษาเกาหลีนะคะ
เฮ้ย
ก็แบบอันยองฮาเซโยอะไรอย่างเงี้ยได้นิดหน่อย
ครับผม ภาษาเกาหลีก็ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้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 อยู่ค่ะ
พี่ชายว่าไงฮะ
เออโอปป้าค่ะ
ไก่อะครับ
เฮ้ย chicken ค่ะเฮ้ยอันนี้ก็อังกฤษนะคะอ่าถูก
เฮ้ย ครับ โอเคครับนึกว่าจะอบโอ่งครับผม
อบโอ่งนะคะโอเค
ผ่านไปฮะเชิญต่อเลยครับ
ค่ะ ก็พอเรียนจบมาปุ๊บนะคะก็สมัครเข้ามาเป็นแอร์เลยนะคะจากที่เพื่อนสนิทโทรมาชวนอืมเพื่อนบอกว่าสมัครแอร์ไหมนะคะเราเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม ครับ อืม
คือไม่ได้อยากเป็นแอร์ไม่มีความรู้เรื่องแอร์มาก่อน
ครับ
ก็คิดว่าโอกาสเนี่ยมันก็ดีอาชีพก็ดีถ้างั้นก็อาไปด้วยนะคะ
อ่า อืม
ก็ถามเพื่อนค่ะว่าต้องใช้อะไรทำอะไรบ้างนะคะก็ไปตามเพื่อนบอก
ครับ
สมัครด้วยกันก็ได้เป็นแอร์ด้วยกันนะคะรู้ตัวอีกทีก็เป็นแอร์มาสิบปีแล้วนะคะ
อ๋อ ว้าวแต่ละคนนี่โปรไฟล์ดีด้วยพี่เฟิร์นก็เป็นทั้ง ไอ ที Manager นะครับพี่นุ๊กก็เป็นทั้ง Air Hostess แล้วเข้ามาใน Amway ได้ไงครับพี่
เฟิร์นก่อนละกันเนอะนะคะ
ครับ
ก็เจอแอมเวย์เพราะความรัก โอ
เฮ้ย้
ยก็เจอแอมเวย์จากคนใกล้ตัวนะคะก็คือจากแฟนนั่นเองนะคะ
อืมครับ
ก็คือมีรุ่นพี่สมัยฝึกงานเนี่ยเขาก็มาชวนแฟนนะคะ
ครับ
บอกว่าจะชวนไปทำธุรกิจโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งด้วยความที่เราเป็นเด็ก
อืม
ไอ ที ใช่ไหมก็คิดว่าเป็นระบบอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็คือไม่ใช่นะคะ
ครับ
เป็นธุรกิจแอมเวย์นะคะ
อืม
แล้วก็เขาเองก็เริ่มเข้ามาศึกษานะคะแต่ว่าตัวเฟิร์นเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจทำเพราะเราก็รู้สึกว่างานประจำเราก็ดีอยู่แล้วเงินเดือนก็ดีอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
โอกาสเติบโตก็มีอีกนะคะ เราก็แค่เป็นคนใช้สินค้าคนสนับสนุนนะคะ
อืม
แต่ด้วยความที่แบบเราเข้ามาเนอะเราก็เห็นธุรกิจแอมเวย์มันดีความคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ครับ
เราก็เลย ค่อยๆตัดสินใจเข้ามาเริ่มทำธุรกิจแค่นั้นเองง่ายๆเลย
อืมแสดงว่าพี่เฟิร์นนี่เริ่มต้นคือเป็นคนซื่อมาก่อน
ซื้ออะไรคะ
ซื่อนู่นซื่อนี่
อ๋อใช่
แอมเวย์ก่อนถูกไหมครับ
คือช็อปเก่งมากนะคะ
อ่า
คือเราเป็นคนชอบซื้อใช่ไหม
หนึ่ง
ครับ
ซื้อกับแฟนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ ก็สนับสนุนเขาไปด้วยอะไรอย่างงี้
อ่าแล้วก็ค่อยๆเข้ามาในธุรกิจเรื่อยๆ
ใช่ นะคะแค่นั้นเอง
อืมโอเคแล้วพี่นุกล่ะครับ
มีความคล้ายคลึงกันนะคะ
ครับผม
เข้ามาจากคนใกล้ตัวเหมือนกัน ก็คือแฟนนั่นแหละนะคะ
อ่า เฮ้ย
คือแฟนเนี่ยตอนนั้นเป็นตำรวจเนาะ แล้วเขาก็มีรุ่นพี่ตำรวจนะคะ
ครับ
มาเล่าธุรกิจ Amway ให้ฟังนะคะต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ถูกที่ถูกคนถูกเวลานะคะ
อืม ครับ
คนถามเนี่ยถามเยอะมากนะคะคนตอบก็ดันตอบได้ทุกข้อเลยนะคะแฟนเนี่ยถามเยอะมากตอนนั้นนะคะ
อืม ครับอ่า ครับ
แล้วพอถามตอบมันอยู่ สาม ชั่วโมงกว่านะคะกว่าจะเคลียร์ได้เนี่ยนะคะก็เลยทำให้แฟนเราเนี่ยเนาะเข้าใจธุรกิจว่า
โอ้โห ครับ
Amway มันดีนะคะแฟร์แล้วก็เป็นไปได้สำหรับเขานะคะ
อืม
ส่วนตัวเรานะคะ
ครับ
ก็คือไม่รู้จักธุรกิจ Amway มาก่อนเลยนะคะจะแอมจะเวไม่รู้เลยนะคะ
อืม ไม่รู้เลย
เรารู้สึกว่า Amway อ่ะมันต่างกับเขาตรงที่เราเนี่ยเป็นคนที่ผิดคน ผิดเวลาผิดที่ผิดทางไปหมดนะคะ
อืม ผิดทุกอย่าง
รู้สึกว่ามันไม่ใช่เราอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แนวเรา แล้วเราก็เป็นแอร์อยู่แล้วตอนนั้นรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวกับเราเลยนะคะเออแต่ก็แค่เอะใจนะคะว่าช่วงที่เขาเข้าไปอยู่ในธุรกิจเนี้ย
ครับ อืม
เขาเป็นคนที่ดีขึ้น
อื
นะคะแบบเหมือนเราแบบได้โอปป้ามาใหม่
ม ครับ
เออแบบว่าเรื่องการแต่งตัวบุคลิกภาพ mindset ทุกอย่างเขาดีขึ้นนะคะ
อ
เขามี plan อนาคตที่ชัดเจนขึ้น
ืม
เอางี้ละกันนะคะ เราก็เลยแค่รู้สึกสงสัยอะว่า Amway อะทำยังไงนะคะ ถึงสามารถเปลี่ยนความคิดคนคนนี้ได้นะคะก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปใน
อืม
center ด้วย
ครับ
เข้าไปเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย Amway มันไม่ใช่แบบที่เราเคยคิดนะคะ
อืม
เราเคยคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ขอโทษนะคะ คือเหมือน low profile อะแบบไม่ได้มีอะไรทำว่างงานอายุมากแล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็มาทำธุรกิจแอมเวย์อะไรอย่างนี้นะคะแต่พอเราเข้าไปอ่ะคือทุกคนมีงานประจำที่ดีมากอยู่แล้วอืมแล้วเขาก็ทำ
ครับเจเจมาทำ ครับ อืม ครับ
Amway เป็นอาชีพเสริมเออเราก็งงอ่ะนะคะ เพราะว่างานประจำทุกคนอ่ะคือดี
อืม
กว่าเราด้วยอ่ะการศึกษารายได้ทุกอย่าง
ครับ
แต่เขาก็พูดกันว่าเขาเนี่ยอยากได้ความมั่นคง
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า Amway มันตอบโจทย์ชีวิตเขา เราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าคนระดับนั้นอะทำธุรกิจ
ครับ
Amway แสดงว่า Amway มันไม่กระจอก
อืม
เราว่า Amway มันต้องเจ๋งอะนะคะ ก็คิดง่ายๆแค่ว่าถ้าคนระดับนั้นทำฉันทำ
อืมโอเค
ค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้น
แสดงว่าอย่างของพี่นุ๊กเองนี่ก็คือเปิดใจจากแฟนก่อนที่โอเคเฮ้ยเขาแบบพัฒนาบุคลิกภาพหรือว่าความคิด
ใช่
mindset ต่างๆขึ้นมาดีมากขึ้นแล้วจนมาเจอใน meeting ว่าอ๋อเฮ้ยจริงๆไม่ใช่แบบเจเจมาทำนะแต่ละคนโปรไฟล์ดีๆทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่แบบเจเจ ใช่ใช่ค่ะ
พี่เฟิร์นก็น่าจะคล้ายๆกันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาเนอะจากที่เป็นเด็กติดเกมกลายเป็น
อืม ครับ
อืม
คนมีเป้าหมาย
เฮ้ย
คือมันเหมือนแบบอะไรเนี่ยฉันได้
เออ
ครับ
แฟนใหม่หรือเปล่านะคะแล้วคือก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะแล้วประกอบกับว่าเราเองเนี่ยไม่ได้ลบกับธุรกิจ
อืม
Amway คือเราอะบวกกับสินค้าใช่ไหมคะ
ครับ อื ม
แล้วเราก็เห็นเนอะคือเราอะเติบโตในงานประจำคือเรา
ครับ
move แบบ fast forward เลยนะในงานประจำอะนะคะ
อืม
แต่ว่า อ่ามันทำไมมันกลับยุ่งขึ้น
อืม
เวลาน้อยลงนะคะเราก็เหนื่อยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่กับคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์
โอ้ ครับ อืมดูต่างเลย
มาก
อืม
<laughs> ทั้งเงินทั้งเวลาทั้งสุขภาพอะไรเงี้ยเราก็เห็นเอ้ยถ้าสำเร็จใน Amway มันได้แบบเนี้ยเออมันก็น่าจะสำเร็จใน Amway มากกว่าใน career path ของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เป็นจุดหนึ่งที่เราได้คิดกับตัวเองแล้วก็ได้ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจ
โอ้โห อืม โอ้โหต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยผมว่างานประจำนี่ก็คือถือว่าโอเคกันอยู่แล้วแต่ว่าเลือกที่จะสร้างธุรกิจ Amway ควบคู่กันไปด้วย
ค่ะ
อ่าเหมือนที่เราเห็นในคลิปแบบโหชีวิตประจำวันอยากให้เจาะลึกตรงนี้นิดหนึ่งว่าเอ่อแบ่งเวลายังไงทั้งทำงานประจำไปด้วยครับแล้วก็สร้างธุรกิจ Amway ไปด้วย
อ่าเดี๋ยวเฟิร์นก่อนละกันเนาะนะคะก็จริงๆอ่ะมันก็ถือว่าตอนนั้นอ่ะยังก็ถือว่ายากเหมือนกันนะเพราะเราอ่ะรู้สึกว่าเรายุ่งนะคะแต่พอเราเข้าใจแล้วว่าเออทำทำไมมันไม่ได้ใช้เวลาเยอะขนาดนั้นนะคะเฟิร์นแบ่งเวลาง่ายมากก็คือเฟิร์นอ่ะทำ
อ่ะพี่เฟิร์นก่อนครับ อืม ครับ อืม ครับ
Amway ช่วงพักกลางวัน
อืม
เช่นแบบเออถ้าเราแบบมีต้องคุยกับเพื่อนคุยกับลูกค้าเราก็ใช้ช่วงกลางวันที่แบบทานข้าวเสร็จอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ใช้เวลาหลังเลิกงานแค่นั้นเองเราเลิกงานหกโมงเย็นใช่ไหมออกจากออฟฟิศปุ๊บเราก็มาทำธุรกิจ
ครับ อืม อืม
Amway แล้วก็เสาร์อาทิตย์แค่นั้นเองนะคะไม่ได้เบียดบังเวลางานเนอะเพราะว่าแปดชั่วโมงเอาจริงๆแล้วเฟิร์นยุ่งมากกับงานประจำคือประชุมทั้งวันแล้วก็คือแบบยุ่งตารางแน่นมากนะคะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อืม ครับ
มันก็มีเวลาแค่หลังเลิกงานกับเสาร์อาทิตย์ก็จัดเวลาทำ
อืม
Amway แค่นั้นจริงๆนะแล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้นมา
อ่า อืม
อืม
แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วแต่ละวันที่โอเคหลังเลิกงานมาแบ่งเวลาทำเยอะต้องอีกแปดชั่วโมงเลยไหมหรือว่าแต่บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันเหนื่อยไปหรือเปล่า
ไม่ ไม่ขนาดนั้นเลยแทมใช่คือใช้เวลาแค่ประมาณ
เอาไม่ขนาดนั้นนะครับ
สองถึงสาม ชั่วโมงหลังเลิกงานแค่นั้นเองนะคะ
อืม โอ้โหเหมือนไปเดินเล่นห้างเลยนะ
ใช่แต่บอกจะบอกก่อนว่าคือก่อนหน้านี้คือเราก็รับทำแอปพลิเคชันนะอ่าด้านไอทีใช่ไหม
ครับ อืมครับ ครับ
ทำแอปทำเว็บทำอะไรอย่างเงี้ยคือรายได้มันก็เยอะแต่นึกภาพตามนะแปดชั่วโมงเราเขียนโปรแกรมใช่ไหมแปดชั่วโมงเรามาเขียนโปรแกรมต่ออีกอีกนิดนึงก็ตายแน่นอน
อืม
คือมันไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยใช่นะคะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานสองที่เราเคยทำมามันยุ่งขนาดนั้นอะ
ตาเสียก่อนเลยพี่ อืม ครับ
แล้วงานสองกับงาน Amway เนี่ยเฮ้ยทำไมมันดูแบบทำไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช้เวลาน้อยแล้วผลลัพธ์นะพอๆกันแล้วพอทำมาสักระยะหนึ่งผลลัพธ์มากกว่าอีกเนี่ยค่ะเรา
อืม อืม ใช่แล้วทำให้ยิ่งว่างมากขึ้นด้วย
ใช่นะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำ Amway เนี่ยง่ายสุดแล้วถ้าเทียบกับงานอื่นที่เราเคยทำมา
อืมโหสุดยอดครับพี่เฟิร์นอ่ะแล้วพี่นุ๊กล่ะครับแบ่งเวลายังไงครับพี่เพราะว่าแอร์โฮสเตสผมได้ยินมาว่าอาจจะบางทีอาจจะไม่เป็นเวลาหรือว่ายังไงหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ คือจริงๆต้องบอกว่ามันก็โชคดีนะคะ ที่มันไม่เป็นเวลา
อืม
คือเราเนี่ยจะรู้ตารางงานเราก่อนล่วงหน้าประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ
ครับ
ว่าเฮ้ยเดือนหน้าเนี่ยเรามีทำงานวันไหนเวลาไหน เพราะว่าจริงๆแอร์เนี่ยบินไม่เป็นเวลาอยู่แล้วนะคะ จะบินตอนที่บางทีบินเช้าลงบ่าย
อืม ครับ
บางทีก็คือบินข้ามคืนลงตีห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราสามารถแลกวันบินได้
อืม อ
อื
อ่าถ้า
ื
ม
สมมุติว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเรามี
ม
center เนาะมีเคส Amway อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เราก็จะสมมติเคสตอนเย็นอ่าเราก็เลือกบินวันนั้นนะตอนเช้าลงมาบ่ายโมงบ่ายสองเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปทำธุรกิจต่ออะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
ก็ได้นะคะใช่
โอ้โห พูดง่ายๆคือเราก็สามารถจัดเวลาได้เพราะเรารู้ตารางเวลาล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
และแน่นอนผมก็คิดว่าน่าจะ สองสาม ชั่วโมงเหมือนกันไหมครับพี่
ใช่ค่ะส่วนมากจริงๆมันใช้เวลาแค่นั้นแต่ถ้าเกิดสังเกตในคลิปเนาะคือถ้าเป็นวันหยุดเราก็จะใช้เวลาวันนั้นอะในการทำสต็อก
อืม ครับ
หรือว่าเตรียมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าวันที่เราบินจริงๆอะเราแทบจะแบบไม่มีเวลาคิดคอนเทนต์หรือว่าถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราเราหมดแรงแล้วนะคะแต่ว่าส่วนเรื่องของการทำเคส
อืม ครับ <laughs> อืม อ่า ครับ
ในธุรกิจแต่ละวันเนี่ยเราก็เหมือนคล้ายๆพี่เฟิร์นเพราะว่ามันทำแค่วันละชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม
อืม
เป็นแทรกๆไปเป็น
โอ้โห
small win ไปในทุกๆวันอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ครับ โอ้โห ดีมาก จริงๆ เหมือนเราใช้แค่เศษเวลาแต่สร้างรายได้หลักๆได้เลย
ใช่
อ่า โอเค คราวนี้พูดถึงเรื่องรายได้อยู่แล้วเนี่ย พี่ๆสองคนก็คือมีรายได้หลายทางเนาะ อย่างน้อยก็คือทั้งธุรกิจ Amway แล้วก็งานประจำก็คือสองทางแล้ว มันดีกว่าหรือว่ามันต่างกับการมีรายได้แค่ทางเดียวยังไงบ้างครับ ความรู้สึก อ่ะ พี่เฟิร์นครับ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าคือเป็นผู้หญิงมีค่า
ครับ
ค่าบ้านค่ารถ
<laughs> ค่าเยอะเลยครับ
มีคุณค่า
เยอะมากนึกออกไหมคะคือเรารู้สึกว่ายิ่งมีรายได้เยอะอะยิ่งดีใช่ไหมมันก็คือความมั่นคงของเรานั่นแหละแต่ว่ารายได้เยอะยังไงให้ให้มันคุ้มค่ากับแรงที่เราลงไป
อืม ใช่ อืม
นะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยผ่านงานมาเยอะใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในงานประจำระดับหนึ่ง
ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วก็ตำแหน่งเราก็สูงเงินเดือนเราก็ดีแต่เฮ้ยมันมันไลฟ์สไตล์มันไม่ได้อะนึกออกไหมคะไลฟ์สไตล์ไม่ได้เวลาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วกับเปรียบเทียบกับธุรกิจ
ครับ อืม ครับ
Amway เราก็รู้สึกว่าอุ้ยทำไมมันยิ่งสำเร็จยิ่งว่างใช่ไหมยิ่งสำเร็จยิ่งรายได้เยอะเออมันแตกต่างกันมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม โอ้ อืม ทั้งเรื่องของความมั่นคงด้วย เรื่องของเวลาด้วย
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่ายิ่งในช่วงอ่าที่ผ่านมาใช่ไหมคะมันก็เกิดอะไรหลายๆอย่างเนาะมันก็เราก็เห็นคนที่แบบน้องเอ่อรุ่นน้องเราต้องถูกออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะบริษัทเราเองก็มีการแบบเอาคนออกปรับโครงใช้แบบปรับโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
ครับ อืม ครับ อืม โอ้โห
ดีโชคดีมากที่วันนั้นยังทำธุรกิจ Amway อยู่
ถูกต้อง โอ้โห เพราะว่าถ้ามีรายได้ทางเดียวนี่เสียวมากเลยนะครับ
ใช่ไม่รู้ว่าจะโดนซองขาววันไหน
อืม
<laughs> ว่าเออตื่นเต้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อืม ใช่คงจะเครียดมากครับ
เออมันเครียดมากเลยอย่างเงี้ยเออโชคดีมากที่ที่ยังทำธุรกิจ Amway อยู่ก็ตั้งใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นแผนสำรองในชีวิตได้
อืม ครับ โอ้โห คือต้องบอกว่ามันรับประกันความมั่นคงทางด้านจิตใจแล้วก็ทางการเงินเลย
ใช่ค่ะ
อืม ครับ อ่า แล้วพี่นุ๊กล่ะครับ มีความรู้สึกต่างกันยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้าที่จะมาทำธุรกิจ Amway อะค่ะเราไม่ได้มีความคิดที่อยากจะทำอะไรเสริมเลย
ครับ อืม
อืม
คือรู้สึกว่ามันพอใจกับงานประจำเรามากๆอยู่แล้วนะคะด้วยเรื่องของรายได้
ครับ อืม ครับ อ่า
ลักษณะแบบเนื้องานเนาะเพื่อนร่วมงานสังคมใช่ค่ะ
ครับอ่าได้เที่ยวด้วยนู่นนี่นั่นอืม
อืม
แล้วก็เวลาเราก็สามารถแลกได้
ครับ
รู้สึกว่ามันลงตัวหมดแล้วเราคิดว่าเราจะทำอาชีพเนี้ยอย่างเดียว
อืม
ไปตลอดเลยจนเกษียณอะไรเงี้ยนะคะเออคิดว่าอย่างนั้น
ครับ โอ้โหครับ
อืม
เลยนะคะแต่ทีเนี้ยเรามีโอกาสได้อยู่ใน center นะคะในธุรกิจ
อืม
Amway เนี่ย
ครับ
จะพูดกันอยู่ไม่กี่เรื่องนะคะพูดในเรื่องของสร้างทางหนีไฟ
อืม
ก่อนจะมีไฟอ่า
อืม
อืม
ใช่ไหมคะหรือว่ามีรายได้หลายๆทาง
อืม
ครับ
อะไรเงี้ยไอ้พวกคำแบบเนี้ยเรารู้สึกคุ้นๆนะไอ้ทางหนีไฟรายได้หลายๆทางอะไรหลายๆทางคิดไปคิดมาเนี่ยมันอยู่ในงานประจำเราเนี่ยแหละ
อืม ครับ อืม
อืม
เออในสิบปีที่อยู่มาเนี่ยค่ะการเป็นแอร์เนาะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียน ก็คือการรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน
อื
อืม
อ่าไม่ทราบว่าพี่เฟิร์นกับแทมน่าจะเคยขึ้นเครื่องอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ม เคยครับ
อืม
เห็นทางออกฉุกเฉิน
เคยครับ
หรือบางทีเราจะเห็นแอร์มาแบบสาธิต
ครับ อ่าเคยเคยครับที่สวยๆสวยๆใช่ไหมครับ
ชี้ประตูทางออกอ่า สวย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 แอร์สวยทุกคน
อ่าไม่แน่ใจว่าลำนั้นอาจจะเป็นพี่นุ๊กหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องนะคะ น่าจะใช่นะคะอ่านั่นแหละถึงไหนแล้วนะคะอ่าทางออกฉุกเฉิน
อ๋อโอเคครับโอเคครับ <laughs> ครับ
เราก็คิดว่าเฮ้ยในงานประจำเราอะเครื่องบินอะยังมีทางออกตั้งหลายทางเลย
อืม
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 ในวันปกติใช่ไหมคะผู้โดยสารเนี่ยก็จะเข้าประตูสักไม่หนึ่งก็สองประตู
อ่า
แต่ในกรณีฉุกเฉินเนี่ยมันจะมีสอง
ครับ
สี่ หก แปดสิบโหเยอะแยะไปหมด
อืมอืม
อืม
แล้วแบบนี้มันทำให้เราอุ่นใจ
อ
เนาะไม่ว่าจะเป็นผู้โดยืสารหรือว่าคนทำงานก็รู้สึกเฮ้ยอุ่นใจอะที่มีทางออกหลายๆทาง
ม ครับ ครับ
อืม
เราก็เลยคิดเทียบกันกับงานเราง่ายๆว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นอะชีวิตเรามันก็ควรมีทางเลือกหลายๆทางเหมือนกัน
อืม
อืม
ก็เลือกธุรกิจ Amway เป็นอีกทางรอดหนึ่งให้กับชีวิตเรานะคะ
อืม
ในวันที่วันธรรมดาปกติเนี่ย
ครับ
หน้าที่ของแอร์เนี่ยเราต้องเช็คอุปกรณ์พวกเนี้ย
อืม
ว่ามันพร้อมใช้งานหรือเปล่าถึง
อ่า
อืม
แม้ว่ามันจะไม่มีเหตุการณ์ฉุกเฉิน
พอถ้าเสียขึ้นมาจะได้ใช้ได้ทันที
อืม
ถูกค่ะ
ครับ
อืม
ไอทางออกฉุกเฉินเนี่ยมันก็สร้างไว้แล้วตั้งแต่เครื่องบินออกมาจากโรงงานแล้ว
อืม อืม
อืม
ไม่ได้สร้างตอนแบบเฮ้ยมีไฟแล้วเดี๋ยวฉันสร้างอ่ามันไม่ทันเราเลย get concept เนี้ยเร็วมากนะคะ
มีเพิ่งมาสร้าง ไม่ทัน ครับ
แล้ววันที่มันมีธุรเอ่อมันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินหนึ่งที่เราก็รู้จักแล้วก็คือโควิด
อืมโควิด
สิบเก้านี่แหละนะคะ
ครับ
อืม
ก็ไม่เคยมีใครรับมือกับมันมาก่อนไม่รู้จักอันนี้เนาะแต่โชคดีที่เราสร้างทางออกฉุกเฉินไว้แล้วก็คือ Amway นะคะ
อืม ครับ อืม
วันนี้บางทีแบบ ประตูแรกประตูหนึ่งเนี่ยมันอาจจะออกไม่ได้เนาะ
ครับ
อาจจะแบบมีขัดข้องบ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังมีสองซึ่งเรารู้สึกว่าพอทำ
อืม
Amway ก็รู้ว่ารายได้สองทางก็ยังไม่พอนะคะเพราะว่า
อืม
อืม
เป็นผู้หญิงมีค่าเหมือนพี่เฟิร์นนี่แหละนะคะพอมีค่าเยอะเราก็ต้องมีทางออกเยอะให้กับชีวิต
<laughs> ครับ
อืม
นะคะก็เห็นความสำคัญมากขึ้นโควิดเนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าพอเป็นสายการบินเนาะก็จะแบบนิดนึงนะคะแต่ก็โชคดีที่บริษัท
ครับ
support เราดีมาก
อืม
แล้ว Amway เนี่ยก็ support เราอีกทางหนึ่ง
ครับ
มันก็เหมือนเป็น รายได้เสริมมันทำให้เราอุ่นใจอย่างนี้แล้วกันรู้สึกปลอดภัย
อืม ครับ
นะคะอืม
อืม
ต้องบอกว่าพี่นุกเนี่ยอาจจะเป็นเคสที่การันตีของหลายๆคนที่กังวลใจว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าอยู่ดีเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องหยุดทำงานไปเหมือนที่พี่เฟิร์นบอกเมื่อกี้แล้วถ้าสมมติเรามีเบาะที่มันรองรับเอ่อ safety เอาไว้เนี่ยก็จะดีกว่าซึ่งพี่นุกก็คือเคสนี้เลยเพราะว่าเรามี
ใช่
Amway อยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะอืม
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับทั้งสองคนเนี่ยแน่นอนเข้ามาเพราะความรักนี่นะครับแต่ว่าการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่ใช่สีชมพูไปซะหมดอ่าแน่นอนมันต้องเจอปัญหาในตอนแรกหรือว่าระหว่างทางกว่าจะประสบความสำเร็จจนถึงณจุดนี้อยากให้พี่นุ๊กอ่ากับพี่เฟิร์นเนี่ยแชร์หน่อยว่าปัญหาที่เราเจอเจออะไรมาหรือจุดเปลี่ยนก็ได้นะครับอืมพี่เฟิร์นก่อนครับ
ค่ะเดี๋ยวเฟิร์นก่อนกันอ่ะเฟิร์นนะคะจริงๆแล้วก็อย่างที่เล่าไปเนอะคือเรามาเจอ Amway ด้วย ด้วยความรักเราก็ไม่ได้แบบตัดสินใจมาทำใช่ไหมคะ
ครับ
แต่พอจังหวะที่เราเข้าใจมากขึ้นเข้าใจจากอะไร คือตอนนั้นน่ะเราพอแค่ support support ไปใช่ไหมเฮ้ยเราก็ดูเป็นคนเก่งนะ เราก็ดูมีศักยภาพนะทำไมเราไม่ลองมีเป้าหมายของตัวเองดู
อืม อืม
แค่ประโยคนั้นง่ายๆประโยคเดียวเลยเราก็รู้สึกว่าเออว่ะเราคือใครมาถามเราแต่ก่อนเราก็จะบอกว่าเป้าหมายก็เหมือนเหมือนแฟนเราแหละเออเราตั้งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือพอเรามีเป้าหมายของตัวเองปุ๊บอะมันเปลี่ยน
ครับ อืม ครับ
mindset เนอะ
อืม
พอเปลี่ยน mindset ปุ๊บอันดับแรกก็กลับมาที่ตัวเองเอ๊ะแล้วทำยังไงเราอยากได้ความสำเร็จแบบนั้น
อืมครับ
เนอะเราอยากเที่ยวรอบโลกเราจะทำยังไงให้ได้แบบนั้นนะคะอันดับแรกที่ติดเลยเรื่องสำคัญมากเลยคือเป็นคนไม่ชอบคุยกับคน
อืม
แถมเห็นพูดมากแบบนี้นะแต่ก่อนเนี่ยไม่ชอบคุยกับคนคือเพราะว่าเราเป็นโปรแกรมเมอร์คุยกับคอมอ่ะ
<laughs> ครับ เพราะมันทำงานกับคอมอย่างเดียว
ใช่คุยกับคอมรู้เรื่องกว่าคุยกับคน
อืม
อ่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบคุยกับคนไม่ชอบขายของไม่ชอบง้อคนเราเป็น
อืม
อืม
ประเภทแบบ introvert สุดๆสามารถไปกินข้าวคนเดียวได้กินบุฟเฟ่คนเดียวได้ดูหนังคนเดียวก็ได้
เออ อืม ครับ
ใช้ชีวิตคนเดียวได้
ครับ
แต่ถ้าเราต้องมาทำ Amway ภาพในหัวเรามันคือการที่แบบต้องคุยกับคนเยอะๆหรอต้องง้อคนหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ก็ต้องขอบคุณ
เออ อืม
center เนาะขอบคุณ upline ที่ที่บอกเราว่าเอ้ยการทำ Amway มันไม่ได้แบบเป็นเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือการเป็นคนพูดน้อยแบบเราเนี่ยนะคะแค่เราพูดเป็น
อืม ครับ อืม
สื่อสารให้ถูกไม่ต้องพูดเยอะเราเห็นคนพูดเยอะพูดไม่รู้เรื่องไหม
อา เคยครับ
เออนั่นแหละพี่อะเป็นคนที่พูดน้อยพูดน้อยมากเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราเป็นคนพูดน้อยเราทำได้ไหมนี่คนพูดน้อยนะให้ลองเรียนรู้เยอะๆนะคะแล้วก็ทำเยอะๆอย่างเงี้ยพอเราพอออกไปทำเยอะๆเรียนรู้เยอะๆเนี่ยมันก็เลยแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะคะจากการเป็นคนที่พูดน้อยๆก็กลายเป็นคนที่สื่อสารรู้เรื่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พูดเปิดใจคนได้แบบดีกลายเป็นจุดดีเลยนะเพราะการพอเราพูดน้อยเราฟังเยอะไง
อืม เออครับ อืม อา อืม อืมครับ อืม อ
อืม
อ่าพอเราฟังเยอะเราก็เข้าใจเขาเราก็พูดตรงประเด็นไม่ได้พูดไปเรื่อย
า อาเพราะจริงๆ point ของการสื่อสารคือเราต้องฟังเยอะๆแล้วเราค่อยพูดจุดที่ตรงประเด็น
ใช่ค่ะ ใช่
อา
ก็เริ่มเนี่ยอันนั้นเป็นปัญหาหลักเลยพอผ่านตรงนั้นมาได้อะก็ทำธุรกิจ
ครับ
Amway ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะแค่เราติดแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวเลยตอนที่เริ่มต้นนะคะก็เข้าใจแหละคนที่บางคนเนาะอาจจะติดเหมือนเราอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าแบบมันง่ายจริงๆอืม
อืม ครับ โอ้โฮ ครับ อืมแสดงว่าของพี่เฟิร์นเองเนี่ยวิธีแก้ของปัญหาที่เจอคือการไม่ชอบคุยกับคนเนี่ยก็คือเริ่มที่ความคิดก่อนว่าเฮ้ยจริงๆ skill นี้มันคือพัฒนาได้
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็เริ่มค่อยๆเรียนเสร็จแล้วก็ไปทำแล้วกลับมาเรียนแล้วก็ไปทำ
ใช่ ปัญหาที่ติดอยู่อ่ะมันเป็นเรื่องใหม่หรือมันเป็นเรื่องเรื่องยาก
อืม ครับ
มันยากไหมอะการแก้ที่การคุยกับคนอะไรเงี้ยเอ้ยเราก็ว่ามันไม่ยากนะอ๋อแสดงว่ามันเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตแค่นั้นเองอ่าก็เลยแก้มา
อืม อืม แล้วของพี่นุกล่ะครับ มีปัญหาอะไรตอนระหว่างทางมา
ปัญหาก็จริงๆคล้ายๆพี่เฟิร์นนะคะเราเนี่ยค่อนข้างติสต์เป็น artist นะคะติสต์มากเออคือว่าเรารู้สึกว่าไม่ได้อยากไปเจอคนใหม่ๆเยอะ
ครับ อืม ครับผม
อืม
อืม
ไม่ชอบเจอคนแปลกหน้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยู่คนเดียวได้เงียบๆเหมือนกันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราเข้าใจว่าการทำ
อืม ครับ
Amway เนี่ยคือให้ไปเจอคนใหม่ๆเรื่อยๆให้เราเปลี่ยนแปลงตัว
อืม
อืม
เองนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราต้องการอยู่ใน
ครับ
safe zone ของเราอะเราต้องการอยู่แค่เนี้ยรู้จักกับคนที่เรารู้จักอยู่แล้วเรื่องของโซเชียลก็เหมือนกันเราชอบความ
อืม ครับ
private
อา
ไม่ชอบเปิด public
อื ไอจีก็คือเป็น private
อะไรอย่างนี้ private
อ่า
นี่คือปัญหา
ครับ
ตอนที่เข้ามาตอนแรกอืมนะคะ ส่วนวิธีแก้เนาะก็เรารู้แล้วว่าเออเรามีปัญหาแบบเนี้ยคือปัญหาคือเรื่องตัวเองนี่แหละอืมเป็นปัญหาตัวเองไม่เป็นปัญหาคนอื่นนะคะ
ครับ อืม
ทีเนี้ยเรารู้ว่าเราอยากสำเร็จในธุรกิจ Amway
ครับ
Amway เนี่ยปลายทางให้อะไรได้ ก็ย้อนกลับมาดูว่าแล้วเงื่อนไขต้องทำอะไรให้สำเร็จใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วเงื่อนไขเนี้ยมันไม่ดีหรอ การรู้จักคนใหม่ๆ มันไม่ดีหรอ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเออการเปิดตัวเองเป็น
อืมครับ
Public มันก็ไม่ได้แย่ ก็คิดแบบเนี้ยนะคะ
อืม
แล้ววันนั้นเรารู้ว่าเฮ้ยแต่เราอยากสำเร็จอะเราอยากได้ความสำเร็จแบบที่คน
อืม
Amway เขาได้กัน
ครับ
เราอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อืม
นะคะ ถ้าเราแบบพูดเรื่อยๆว่าก็ฉันเป็นของฉันแบบเนี้ย
อ่า
มันก็อยู่แค่เนี้ย
เราก็จะอยู่ที่เดิม
เออ ถ้าความเป็นเรามันพาเรามาได้แค่เนี้ย
อืม
ก็ต้องเปลี่ยน เพราะเราอยากได้สิ่งใหม่
อ่า
ก็ต้องทำอะไรใหม่ๆ
ครับ
อ่า
อืม
พอเริ่มไปคุยกับคน
ครับ
ที่เราคิดว่าเฮ้ยคนนี้แปลกหน้าอะไรเงี้ย จริงๆคนแปลกหน้ามันก็ไม่ใช่คนแปลกเนาะ เป็นแค่คนที่เราไม่รู้จัก
อืม อ่าใช่ครับ
ถูกไหมคะแล้ววันเนี้ยพอเรามีโอกาสได้คุย รู้สึกว่าเราก็มีเพื่อนใหม่เยอะมาก มีคนแปลกหน้าที่กลายเป็นพี่เป็นน้องที่แบบ
อืม
nice กับเรามากๆในสังคมนี้อะ
ก็เหมือนเราได้เพื่อนได้พี่ได้น้องเพิ่ม
ใช่ค่ะ แล้วก็การเปิด Public ไอตอนที่กดปุ่มแบบ ไอ จี private เปลี่ยนเป็น Public เนี่ย
ครับผม
ก็ก็เป็นปัญหาอุปสรรคอยู่สักพักหนึ่งที่เราคิดว่าหรือเราจะไม่ทำเราไปทำออฟไลน์ดีไหมอะไรเงี้ยเราห่วงความเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา
อืม ครับ อืม ครับ
แต่วันที่เราเปิดจริงๆแล้วเนี่ยคอนเทนต์ที่ดีและโพสต์ที่ดีมันก็มันก็ดึงดูดคนดีๆอ่ะ
อื
อืมแล้วเราก็มีโอกาสได้แชร์ได้แบ่งปัน
ม ครับ
เรื่องราวของเราให้คนอื่นได้เห็นด้วยก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีอืม
อืม ไหนๆพี่นุกเนี่ยก็พูดถึงการที่เป็นโควิดแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเป็น content creator การทำออนไลน์ต่างๆเหมาะเลยเพราะว่าแทมอยากจะให้พี่เฟิร์นกับพี่นุกเนี่ยแชร์ก่อนเพราะว่าจากที่เราเห็นในวิดีโอแล้วแต่ละคนเฮ้ยอยู่บ้านมีการทำเคสคุยกับลูกค้าหรือว่าทำผ่านออนไลน์ได้แต่ละคนเนี่ยมีเทคนิคในการทำออนไลน์ยังไง marketing ไหมหรือว่า personal branding อยากให้แชร์หน่อยอ่ะพี่เฟิร์นก่อนเลยครับ
ค่ะจริงๆแล้วการทำออนไลน์กับเฟิร์นมันเป็นเอาจริงเป็นเรื่องใหม่นะนะคะเพราะว่าเราโตมาในยุคไฮไฟ
อืม <laughs> โอ้ไฮไฟเลยนะ
เออ
ทันทัน
ครับ
นะคะทันเหรอ
ทันทันค่ะ
อ่านะคะคือมันมันนานมากใช่ไหมแล้วเราเหมือนนุกเลยก็คือเป็นคนที่ปิดทุกอย่างนะคะคือไม่ใช่เพื่อนฉันก็ไม่รับอ่ะเออใครก็
ครับ อืม อืมจริง
อืม
ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเนาะนะคะแล้วก็สำคัญเลยก็คือเรื่องการทำออนไลน์อะค่ะ
ครับ อืม ครับ
การเลือกช่องทางก็สำคัญช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราต้องเลือกก่อนว่าตัวเราอะถนัดอะไรชอบอะไรแล้วก็มีความสุขกับการทำสิ่งไหน
อืม อืมครับ อืม
นะคะเพราะอย่างเฟิร์นเองเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้มันมันก็มีหลายช่องทางใช่ไหมทั้ง
ใช่ครับ
Facebook ไอ จี TikTok YouTube ใช่ไหมคะ
อ่า TikTok อืม
Twitter เยอะมากนะคะแต่ตัวเราเนี่ยนะคะเราก็เลือกก่อนว่าเราอะถนัดถ่ายรูปเนาะเราไปเต้น
ครับ อืม
TikTok ไม่ไหวไม่ไหวอะคือมันไม่ใช่ทางจริงอะไรอย่างเงี้ยไปเป็นยูทูบเบอร์ก็ก็พูดไม่ค่อยเก่งอีกไม่ตลกอีกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่น่าทำได้นะคะเราก็เลยเลือก
<laughs> ไม่ไหวครับ อืม ครับ
Facebook กับ ไอ จีอ่าสองช่องทางพอเออก็ยังพอแบบถ่ายรูปได้ใช่ไหมคะยังพอแต่งรูปเป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็เลือกพอเราเลือกสองช่องทางแล้วเนี่ยนะคะเราก็มา
อ่า ครับ อ่า อืม
manage จัดตารางเวลาเลยนะคะเฟิร์นอาจจะมีตารางเวลาชัดเจนมากเช่น
อืม
วันจันทร์จะโพสต์เรื่องอะไรกี่โมงถึงกี่โมงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็คือทำ content planning ชัดเจนเลย
ใช่ชัดเจนเลยในแต่ในแต่ละหนึ่งสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะว่าเราจะโพสต์เรื่องอะไรบ้างวันจันทร์สมมติอย่างของเฟิร์นวันจันทร์เป็นเรื่องตลกอ่าเราก็ต้องทำการบ้านแล้วเออเราจะโพสต์อะไรให้มันดูตลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันอังคารจะโพสต์เกี่ยวกับสินค้าขายของอะไรเงี้ยคือตารางเวลาค่อนข้างชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลืยทำให้การทำโซเชียลของเฟิร์นเองเนี่ยมันเป็นเรื่องสนุกแล้วมันทำได้ง่ายเพราะเราเลือกเราเลือกช่องทางที่มันเหมาะกับตัวเราก่อนนะคะเราก็วางแผนล่วงหน้ามันก็เลยทำให้แต่ละอาทิตย์แต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยมันมัน
อืม อ่า ครับ อืม อ ม อืม ครับ
flow มากเลยนะคะในการทำงาน
อืม อ่าก็คือหนึ่งเลยเราเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะกับตัวเราอ่าเพราะมันจะทำให้เราทำได้สม่ำเสมอมากขึ้น
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็บวกกับการที่มี content planning
ใช
อ่ามัน่ก็จะ flow ไปเลย
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนะครับและของพี่นุกล่ะครับ
ก็ทำออนไลน์เนาะนึกว่าจริงๆ ตอนแรก ๆ มันอาจจะยากค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงทางไหนก่อนอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยรู้สึกว่าการทำคอนเทนต์ที่ดีที่สุดก็คือชีวิตประจำวันเราเนี่ยมันคือคอนเทนต์อยู่แล้ว
ครับ อืม
เ
อ
อืม
พราะว่าสินค้า
ืม
Amway อะก็อยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะตั้งแต่
อืม
อืม
ตื่นนอนมากินอะไรใช้อะไรใช่ไหมคะหรือว่าเรื่อง
ครับ
อืม
ของแนวคิดไลฟ์สไตล์เนี่ยมันก็เป็นจุดขาย
อืม อื
ได้นะคะสำหรับคอนเทนต์
ม
แล้วก็สำหรับอย่างเราเนี่ยเราเรียกว่าเป็น
อ่า
nano influencer เนาะคือก็เป็นเพื่อนๆเราที่ดู
ครับ
อืม
เราเนี่ยแหละนะคะ
อืม
รู้สึกว่าคอนเทนต์ที่ดีมันก็คือการที่เราแบบโพสต์ไม่ได้สวยมาก
ครับ
อาจจะไม่ได้แสงเป๊ะองค์ประกอบเป๊ะ
อืม
แต่
อืม
อืม
มันมีความ real อะ
ครับ
อืม
มันมีความจริงใจที่แบบเพื่อนจับต้องได้ มีความเป็นธรรมชาติอะไร
อืม
อื
เงี้ยนะคะ ก็
ม
คอนเทนต์เนี่ยหนูรู้สึกว่าเน้นการสม่ำเสมอละกัน
ครับ
เน้นต่อเนื่องนะคะอยากให้โฟกัสที่เรื่องของการพัฒนาตัวเองว่าเฮ้ยเราพัฒนาไอเดียมากขึ้น
อืม อืม
โพสต์รูปดีขึ้นแค่นี้พอนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเน้นว่าแบบอยากให้เห็นคนไลค์เยอะๆ
อืม
อยากให้มีคนมาคอมเมนต์เยอะๆ อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องนั้นนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ถ้าอยากทำออนไลน์ให้ธุรกิจเราโตเนี่ยหนูรู้สึกว่าหลังบ้านสำคัญเหมือนกัน
ยังไงครับพี่หลังบ้าน
คือถ้าเราจะแค่ออนไลน์โพสต์อย่างเดียว มันก็อาจจะเป็นเหมือนการแบบเชิงรับ
อืม ครับ
รอคนมาแบบ engagement กับเราแต่ถ้าหลังบ้านเราเป็นคนแบบน่ารักช่างสังเกตเฮ้ยดูโพลคนไหนแบบกดโพลเรา
อ๋อ อืม ครับ
คนนี้กดไลค์แล้วเขาสนใจอะไรหรือ
อา
อืม
เปล่าสามารถแก้ปัญหาอะไรหรือว่าพูดคุยกับเขาได้
อืม ครับ
ดูเป็นคนเป็นกันเองอะที่เข้าถึงง่ายเออนุกว่าทำออนไลน์มันต้องมีจุดเนี้ยค่ะอืม
อืมอืม ครับ อาโอเคคือนอกจากเราต้องสม่ำเสมอนะครับแล้วก็
ใช่
focus on process ไม่ต้องไปสนใจผลลัพธ์ว่าเฮ้ยโพสต์นี้ขายได้ไหมหรือว่าคนกดไลค์เยอะหรือเปล่าอาแล้วก็สำคัญเลยก็คือว่าค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ค่ะ
อาโอเคเยี่ยมมากเลยนะครับผมฟังเสร็จแล้วผมอยากกลับไปทำเลยตอนนี้อา
<laughs> โพสต์เลยตอนนี้นะคะอืม
ใช่เพราะจริงๆ personal branding สมัยนี้สำคัญมากๆในการที่เราโพสต์ไปเพราะบางทีเพื่อนเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยเห็นโพสต์เดียวแล้วเขาซื้อแต่เขาเห็นเช่นโพสต์อาจจะเป็นโพสต์โปรตีนบ่อยๆแล้วก็เฮ้ยเริ่มอยากกินแล้ว
ใช่ อืม ใช่
อ่าแบบนั้นโอเคนะครับคราวนี้ถัดมาครับต้องบอกว่าพี่ๆมีรายได้หลายทางแล้วด้วยอยากให้เปรียบเทียบนิดนึงว่าโอเคเราคิดว่าอะไรคือจุดแข็งของธุรกิจ Amway
อืม
เมื่อเทียบกับเฮ้ยบางคนเนี่ยผู้ชมทางบ้านจะฟังแล้วอยากมีรายได้เพิ่มแล้วอ่าทำไมควรจะเป็นธุรกิจนี้
ค่ะคือต้องบอกก่อนว่าเพราะด้วยความที่ทำงาน
อืม
ไอ ที มาใช่ไหมคะ แล้วด้วยตอนนี้ Amway เปลี่ยนนะคะเป็น
ครับ
Digital แบบส่วนใหญ่แล้วก็เกือบทั้งหมดแล้วนะคะ
อืม
เราอะรู้สึกอินมาก เพราะว่าเราเรารู้เลยว่าการที่จะทำแอปพลิเคชันขึ้นมาอันนึงอะ
อืม ครับ
มันต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ใช้แรง
โอ้โห
อืม
เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตอนนี้เรามีทั้งแอปพลิเคชัน Amway Click ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็มี My List
โอ้โห
แล้วมี เอฟ โอ เอ เข้ามาอีกที่
เอฟ โอ เออีก
อืม
support เราอะโดยที่เราลงทุนแค่
ครับ
เก้าร้อย บาทในการเริ่มต้นธุรกิจอะนะคะการเริ่มต้นธุรกิจในยุคนี้มันง่ายมากนะคะ
เก้าร้อยบาท ถูกมาก
คือแค่เราอะเอาตัวเองเนาะเข้ามาศึกษาเรียนรู้
อืม
เรียนรู้เกี่ยวกับการเริ่มต้น เรียนรู้เกี่ยวกับสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็เริ่มต้นได้เลยอย่างเงี้ย แล้วก็มันง่ายกว่าการที่เราจะต้องไปสร้างเองจากศูนย์อะนะคะการทำหลังบ้านมันยุ่งยากมาก
อืม อืม
แต่ตอนนี้ Amway support เราทุกอย่างทุกช่องทาง
อ่า ครับ
แล้วไหนจะพรีเซนเตอร์ที่ Amway เอามาใช้อีกใช่ไหมคะสินค้าใหม่ๆ
อืม โอ้โห
ไม่ต้องคิด เอ New by Nutrilite เอง นี่ก็คือเรื่องใหญ่แล้วนะเออ
ใช่ครับ โอ้โหอาร์ แอนด์ ดี เขาทำงานมาหนักมากดีมาก
ใช่นะคะ ก็รู้สึกว่าโหยมันดีมากอะกับธุรกิจนี้อะไรเงี้ยสำคัญสุดๆเลยมันก็คือมัน
อืม
on trend อะมันเป็นเกี่ยวกับด้านสุขภาพแล้วก็ความงามเนาะมันยังไงมันก็ไม่ตกเทรนด์อยู่แล้วนะคะ
อืม ครับ ใช่โดยเฉพาะช่วงนี้อีก
ใช่นะคะ คนก็ดูแลตัวเองใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็คนก็อยากดูดีตลอดเวลา เราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือจุดแข็งของธุรกิจ
อืม
Amway ที่มันลงทุนน้อยเริ่มต้นได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็แค่เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นสวยขึ้นก็สามารถสร้างเป็นธุรกิจได้แล้ว
อืม อ่า โอเค โอ้โห เท่าที่ฟังฟังดูนี่คือจริงๆไม่ต่างอะไรกับการที่เราเหมือนซื้อแพ็กเกจสำเร็จรูปมาของธุรกิจแล้วอะ
อืม
ใช่ค่ะ
ในราคาแค่เก้าร้อย บาท
ใช่
แล้วก็เราสามารถเริ่มต้นได้เลย
ใช่
เผลอๆแค่มือถือเครื่องเดียวก็ทำรายได้แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ อ่ะ แล้วพี่นุ๊กล่ะครับ คิดว่าจุดแข็งของธุรกิจนี้คืออะไรครับ
นุ้รู้สึกว่า Amway มันมีความเป็นธุรกิจที่จริงใจละกัน มันมีความเรียวอะค่ะ
อืม ครับ
คือด้วยด้วยปรัชญาแล้วก็แนวคิดต่างๆที่เขาก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยเนาะแล้วเขาก็มาใช้ในการทำแผนธุรกิจสินค้าหลายๆอย่าง
อืม ครับ
เรารู้สึกว่าแนวคิดพวกเนี้ยและ
อืม
based on แบบเนี้ยมันน่ารัก
อ
มันเป็นธุรกิจที่จืริงใจ
ม ครับ
และทุกอย่างในธุรกิจ
อืม
Amway มันคือข้อเท็จจริง
อืม
ที่ตรวจสอบได้จริงๆอะเออรู้สึกว่าผู้บริโภคปัจจุบันเนี้ยเขาชอบหาข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ อืมจริง
อืม
และทุกอย่างที่เขาหาสมมติเขาไปหาใน
ครับ
Google หาในสื่ออื่นก็ตามที่ไม่ใช่ของ Amway นะ
อืม
ก็สุดท้ายอะมาเช็คว่าเฮ้ยตรงกันกับที่ Amway พูดเป็นความจริงอะไรอย่าง
อืมครับ
อืม
เงี้ยนะคะตรวจสอบได้แล้วก็มันเป็นธุรกิจที่เหมือนที่บอกเป็นเหมือนสำเร็จรูปเทน้ำกินได้เลยอย่างเงี้ย
อืม ใช่
อืม
ถูกไหมคะอืมแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยคงไม่มีใครที่จะแบบลงทุนใหญ่ๆเยอะๆแล้วก็รอเสี่ยงว่า
ครับ อืม ครับ
อืม
เอ้ยจะเจ๊งไหมหรือว่าจะดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้ ครับ
อืม
อันนี้คือมันง่ายมากจริงๆนะคะแบบเราเริ่มต้นได้เลยรู้สึกว่า
อืม ครับ
Amway มันเหมือนเหมาะกับอาชีพเราด้วยนะ
อืม
อืม
คือเหมาะกับทุกๆอาชีพนี่แหละแต่โดยเฉพาะแอร์เนี่ยคือทำงานไม่เป็นเวลา
ครับ อืม
กับคนอื่นอยู่แล้วอยู่บนเครื่องก็ไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi โทรศัพท์เล่นไม่ได้นะคะ
อ่า
อืม
เออแล้วถ้าเราจะไปทำธุรกิจอื่นก็คิดอยู่ว่ามันน่าจะยาก
ครับ
อืม
อืม
อืมแต่ว่า Amway เนี่ยคือเราไม่ต้องแบบเปิดร้านให้ตรงกับคนอื่น
อืม
หรือว่าไปเข้าร้านในวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อืม
คะคือมีคนแพ็คของให้เรามีคนส่งของให้
อืม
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 ถ้าเขามีปัญหากับสินค้า call center เลยค่ะ
อ่า
อ่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยใช่ไหมคะเหมือนมันก็ช่วยเราไปได้หลายๆทาง
อืม
ต้องบอกว่าถ้าลูกค้าอยากจะซื้อของหรือมีปัญหาจะคืนสินค้าทำอะไรด้วยจริงๆไม่ได้ไม่ไม่ต้องติดต่อเราเลย
โอ้ ใช่
อยู่บนฟ้าอยู่ดีๆลูกค้าจะซื้อของเขาก็ส่งถึงบ้านได้เลย
ดิวได้เลยถูกต้องอ่ะ
อืม
โอ้โห
โอ้ก็เลยมันมันเหมาะกับการทำคู่กับงานประจำ
ครับ
ได้ดีมาก
อืม
อืมโอ้โหเป็นอะไรที่เอ่อเริ่มได้เลยแล้วก็ลงทุนก็น้อย
ใช่
ความเสี่ยงก็น้อยโอ้โหนะครับต้องบอกว่าจากการพูดคุยกันวันนี้แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วการมีรายได้หลายทางเนี่ยดีกว่าทางเดียวแน่ๆและยิ่งในยุคดิจิทัลแบบนี้เนี่ยธุรกิจ Amway เนี่ยเริ่มต้นได้ง่ายมากๆอ่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่กำลังมองหารายได้เพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นทางที่สอง
ใช่
สาม สี่ควรจะต้องมาศึกษาธุรกิจ Amway นะครับแล้วก็มาดู FESTTALK on Air แบบนี้ได้นะครับสุดท้ายแทมฝากไว้ว่าอาชีพที่สองต้องมีครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกัน อี พี ถัดๆไปครับ ทุกคนนะครับอย่าลืมกด subscribe
กดไลค์
กดแชร์
ช่อง FESTTALK on Air กันด้วยนะครับไว้เจอกันครับ